การที่จะไปเข้าพบเขานะคะ พบพณท่านเนี่ยต้องแบบต้องไปแต่ตัวจริงๆค่ะรถห้ามเอาไปนะคะ
อ้าวแล้วจะเดินทางไปยังไงอะ
ไถสเก็ตหรือวิ่งไปปั่นจักรยานเอาไปก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูแล้วแบบ คือมันไม่ปลอดภัยอ่ะเอาแต่ตัวไปดีกว่า
เผด็จการ สลิมเผด็จการ
ใช่ค่ะเพื่อแบบแบบว่ากำลังจะขึ้นรถแล้วก็บุ้มปั้มตุ้มตามอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันแบบ เสียดายมากเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้แกไปไกลขนาดนั้นแล้วเหรอ แต่คงเปลี่ยนไปแล้วสินะ คนแก่คนหนึ่งที่ไม่มีพิษไม่มีภัย
ใช่ค่ะ หนูก็เลยมีเพลงไว้แต่งล้อเลียนเขาเพลงหนึ่งค่ะ กระเป๋าฟังไหม
แต่ลอง ลองว่ามาเลยลูก
ฉันมีนามว่าสิริที่มีพี่ชายที่ชื่อพาโบ ช่วงนี้ใช้อำนาจใหญ่โตที่ไหนมีพาโบชิบหายทุกที นี่ไงเพลง
เฮ้ยทำไมรถมันวาร์ปจังวะ
ลูกเลิฟ
สวัสดีค่ะป้าป๋า
ลูกเลิฟอยู่ไหนเจ้าโอ้
ทำไมรถมันวาร์ปจังวะ
อยู่ไหนจ้าลูก
อยู่แลนเขียวค่ะอยู่แลนเขียว
อ่าโอเคจ้า
ได้ครับ
เดี๋ยวป้าป๋ากำลังไปหา
ได้หนูจะมาขอกำลังใจเนี่ยหนูน่าจะหัวตัวหน่องอยู่
อุ้ยโอเคลูก
อยากมวยกับนายกอ่ะ
ครับ
ฟ้องลงเรียบร้อยเดียว
อุ้ยขอโทษค่ะนายกหนูขอโทษจริงๆค่ะ
คุณสิริ
สวัสดีครับคุณป้า
เอ้ยขอโทษค่ะพี่
โอ้เรียกคุณป้าเลยเหรอเดี๋ยวนี้เราเป็นป้าแล้วเหรอ
นี่อันนี้ก็คุณลุงนะรุ่นเดียวกับป้าต้องเรียกลุงค่ะ
ไอ้หนูเรียกลุงเดียว
ใช่ลุง
ดูลุงดูงานด้วยบ้า
อ้าวไอ้ลิมเฮ้ยไอ้ลิมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลิมหมอเฮ้ยลิมหมอเฮ้ย
พี่สาวกระทืบน้อง
เองว่าพี่ลิม
ใช่ใช่นะ
พี่สลิม
นะสวัสดีครับเออนะ
ฮะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
อันนี้คุยกัน
เป็นยังไงบ้าง
คุยกับไอ้ก๊อฟแล้วไอ้ก๊อฟน่าจะให้ปล่อยให้มันรันอย่างนั้นนะ
สบายดีมันอยู่กลางถนนเลยว่ะ
แบบเดือดเดือดไปเดือดเดือดไป
ใช่
โอ้ยโอ้ย
เอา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  เอาเอาไอ้เก๊ก
เออเก๊กเดี๋ยวนี้แบบเฮ้ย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 
ตายซะ
มีปืนสลบด้วย
อย่ากล้าบอกแล้วหือกับใครไม่หือ
เอาไหนยิงผมไปอ่ะ
เออไอ้อ้วนมันขโมยรถคุณลุงมา
บีเอ็มคลาสสิก
ขโมยรถ
นี่นี่ดึงดึงดึงบัตรอันนี้ออกหน่อยสิ
ไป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 
บัตรอะไรคะพี่สาว
บัตรอันนี้ member แก๊งอ่ะออกออกออกจาก
เขาไม่เห็นเราหรอก
ดึงออกให้หน่อย
เชื่อฉัน
ได้ค่ะขอคนตัวนะ
น้องคิดถึง
อะไรวะ
อะไรหนู
กำลังจีบสาวอยู่
Political
เออพี่สาวมีเค้ก
เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวจะไปเก็บแล้วจะเก็บใส่ตู้
หนูเอาข้าวไหม
ไม่เอาอ่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับ
ไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน
สวัสดีครับ
ครับนะสวัสดีครับ
ฮะไอ้บาสอยู่ไหนอะ
เออไปบนเรือครับ
อ๋อไอ้เรื่องอ๋อไอ้เหี้ยกระจกมัน
แป๊บรอแป๊บ
เหี้ยจีหัวเราะแม่งโคตรแบบเหี้ยเลยอะ
เฮ้ยเป็น killer ใช้ไม่ได้นี่หว่าเออมันเก็บไม่ได้นี่หว่า
รอ
พี่สาวเองกำลังจะหัวบวมไปไอ้หลิม
ใช่อ่ะดึงอ่ะดึงบัตรไปยังดึงบัตรไปก่อนเพิ่งเข้ามาเนี่ย
ทำไมพี่ถึงหัวบวม
โดนพึ่งต่อย
โดนเกนจิดิยิงเข้าที่หัวเกนจิเป็นคนใจร้ายมากๆเลยรู้ไหมฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
เฮ้ยทำไมหนูดึงออกไม่ได้พ่อคะพ่อดึงออกให้หน่อยได้ไหมคะ
คืออะไรอะ
ดึงบัตรบัตร
บัตร
แก๊งค่ะพ่อ political member
ดึงออกไหม
พ่อดึงออกได้ไหม
ได้แล้ว
ตัวหนูบักโอเคค่ะ
โอเคค่ะหนูน่าจะบัก
เดี๋ยวพ่อเอาของพ่อไปให้ลูกทำไมเนี่ย
เอ้า
วอตคอยเราไปคืนหรือยังเราไปวอตคอยกับเพนไปเก็บด้วย
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวหนูจะเอาวอตคอยแบบมีหนึ่งอันจะเอาไปคืน
เอาไปฝากพี่เขาไว้ก่อนก็ได้นะพวกพี่ๆนั่นน่ะน่ะที่เขามีแก๊งอ่ะเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
ให้ไปฝาก
นี่นี่นี่เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอบางคนละเจ๊หวังกระเป๋ารุย
สี่เก้าห้า
กระเป๋าสี่เก้าห้า
ยี่
เด้งเป่าอะไร
โอเซมาบอกนะ เมื่อกี้เต้จะทักไปหาสิริให้เกนบอกหลอกให้เกนจิลงมา
อ๋อ
เต้จะแทงเกนจิ
เนี่ยหนูรอเขามาเปิดอยู่ป้าป๋าหนูรออยู่
ใครเปิดอ่ะลูก
สีดำที่นู่นไง
น้ายิงหนูทำไม
จะยิงทำไม
แป๊บนึง
โอเคค่ะ
สีดำที่พี่ดำเคยไปอ่ะเคยไปจะไปจะไปเอเนี่ยจะไปจะไปแอลอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
จี เอส เหรอ
ใช่ใช่
จี เอส over com ฝากถอนโอนไว
ฮะ
แต่ไม่รู้
บัวแมนเนอะหนูหมายหนูอยู่แปดวันหนูจะมีเรื่องแล้วเนี่ย
อันนี้จักรยานใครอื้อขออนุญาตขโมย
ที่นู่นเขาเป็นบิ๊กเบิ้มนี่ใช่ไหมซีโตะ
ใช่หนูก็เลยไปไปแย่เอาจุดห้าคืนมาละร้อยเขามาเสิร์ฟเนี่ย
รอเขาเสิร์ฟด้วยลูก
ใช่ค่ะหนูไปตีเขาไม่ได้
ปากตีหัวไอ้คนชื่อกะเพราหนักๆเลยนะ
กะเพราเหรอได้เลยเพราตายไปสี่บายศิลากะเพราตายไปสี่บายศิลาอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
เจ๊
ให้ป้าป๋าไปเล่นก็ได้นะป้าป๋าอยากโดนอีกสักใบอ่ะ ป้าป๋าอยากเอาอีกสักใบอ่ะขอแดงๆเถือกๆเลยอ่ะ
แดงๆเถือกๆเลยเหรอ
ใช่ลูก
ป้าป๋ามีอาวุธไหมอ่ะ หรือป้าป๋าตายไม่หายดีเหรอเนี่ย
ป๋าใส่เอาไว้นะเพราะว่าป้าป๋าแบบอยากแบบ มองชำเลืองมองด้วยหางตา
อ๋อใช่อืม ชายตาแลมอง ป้าป๋าไอ้ลิมมันเป็นอะไรมันทำหน้าบึ้งตลอดเวลามันไม่มีความสุขหรออยู่ใกล้ป้าป๋าดูดิดูหน้ามัน
ใช่
พ่อกับพี่สาวไม่รักไง
เอ้า
เสียใจ
ไม่รักตรงไหนถ้าไม่รักนี่ฆ่าไปแล้วนะเนี่ย
Charge complete.
ไอ้ลิมมันเด็กเวรน่ะลูก
นี่ไงหนูโดนด่าทุกวันเลย
ไปถึงเวรเวรเช้าหรือเวรเย็นป้าป๋า
เวรโอ้ยแม่งทุกเวรเลยอ่ะเพราะว่าล่าสุดนี่มันไปเพิ่งไปนี่อีกนะไปวันครบรอบมา กับไอ้หมึกนะ
เฮ้ย แล้วสรุปว่าได้เสียกันหรือยัง
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ มันก็ไม่เอามันน่าจะได้เสียกันแล้วแต่ว่ามันไม่เอาแบบครอบครัวเลยสักบาท
ไม่เอาอะไรสักบาทไม่จริง
หรอ
พี่สิริคิดดูว่าหนูอะพิมพ์ข้อความไปหาว่าคิดถึงอะเขาตอบกลับมาว่าฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วแล้ว ปกติทำใจ
หนูเศร้าไหม
จงทำใจ
ปกติเพราะเวลากูตอบทุกคนกูก็พิมพ์ฮ่าฮ่าฮ่า
ตอบแบบว่าตอบ
ใช่ใช่
ตอบไปงั้นแหละแบบตอบตอบให้รู้ว่าอ่านแล้วอะ
ก็ใช่ไงแบบบางทีบางดีดีนะที่ตอบดีกว่าไม่ตอบเลยนะ
ถูก
แต่
ใจซะ
ใช่แบบ นิ้วมือเขาพันล้านอยู่กว่าจะตอบอะไรมันก็จะบางทีแบบจะตอบปุ๊บอันนู้นเข้ามาอีกลืมอีกกูจะพิมพ์ตอบอะไรวะ
ใช่ค่ะ
แต่มากนะกระต่าย
จ๋าไม่งานเยอะไงแบบว่าแบบพอจะพิมพ์ส่งกับลูกแบบพี่ อ่าคุณพี่ครับติดต่อนี่ครับพี่อะไรเงี้ย เขาเรียกว่างานงานหลวงต้องมาก่อน
เรา
คะ
เราอยู่นู่น ได้ข่าวว่ามีตาเท่าบ้าอำนาจเหรอ
ใช่ค่ะเขาเรียกพนะค่ะพนะท่านพนะท่าน
พนะโอ้โหไปไกลแล้ว งานไม่ทำ
พนะท่านค่ะพนะท่าน นั่งแอคค่ะตอนนี้บ้าอำนาจขับฮอเป็นชีวิตจับจิตจิตใจช่วงนี้
แล้วแกแกแบบแกทำงานบ้างไหมหรือว่านอกเหนือจากเข้าไปแล้วก็แอคอย่างเดียว
ทำนะคะ ก็ทำอยู่ก็แบบเรียกพบอย่างเงี้ยค่ะพนักท่านเรียกพบแล้วก็บางทีแกก็ขับฮอฮอมาหาอะไรแบบเนี้ย เรียกชาวแก๊งไปตรวจสอบดูอะไรแบบนี้
อ๋อ
ใช่
ต้องวันหนึ่งอะเนาะถ้าเกิดว่าแอคมากๆอาจจะโดนแยบก็ได้นะ
จริงค่ะแบบพอเรียกเรียกเสร็จปุ๊บก็ กราดยิงอะค่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรอันนี้แบบ คือแบบทำให้เราตายใจแล้วก็ ค่อยฆ่าเราทิ้งหรือเปล่าอ๋อ
หลักสูตรไง ลูกต้องเข้าใจก่อนว่าเขาน่าจะแบบไปไปดูไปเปิดแบบพวกแบบหลักสูตรบริหารมา แล้วพอดีเปิดผิดหน้าไงไปหัวข้อเผด็จการ
อ๋อ
มันเป็นการใช่คือการที่เราเรียกเขามาเนี่ยแล้วเขามานั่นก็คือเรามีอำนาจ ในส่วนแรกถูกต้องไหม อำนาจในส่วนที่สองคือการแสดงแสนยานุภาพก็คือกดหมดแม็กหน้าชัวร์เปิดหนังสือผิดเล่มเผด็จการชัด
แต่เขาก็ไม่ทิ้งนิสัยเดิมมาให้เห็นสาวๆแล้วก็หนูชื่ออะไรจ้าหนูมีเพื่อนเล่นไหมเขาจะถามที่ทุกคนเลยหนูเล่นกับใครอยู่ช่วงนี้
แล้วก็มาด่าคนอื่นว่าบ้ากาม ทั้งที่ตัวเองนี่หนักนะ
ใช่ค่ะ
เราไหมจิ
ใช่ แล้วยัดของด้วยนะคะช่วงนี้พณท่านน่ะแบบพอแบบว่าตบตบหัวรูปหลังแล้วก็ยัดคงยัดของตื่นมานี่แบบว่ามีของอะไรก็ไม่รู้เต็มตัวเลย
โอ้โหยัดของกูคิดดีไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเป็นลุงแกคนนั้นอะ เหมือนยัดอะไรสักอย่างหนึ่งอะยัดของอะเข้าใจใช่ไหมลูกว่ามันฝ่าหนังสืออะไร
เข้าใจค่ะเข้าใจ
แม่งกูฟังลูกกูบอกยัดโดนยัดของนี่คือแบบเฮ้ยเดี๋ยว
คือแบบว่าแบบ คือ คือการที่จะไปเข้าพบเขานะคะพบพณท่านเนี่ยต้องแบบต้องไปแต่ตัวจริงๆค่ะรถห้ามเอาไปนะคะ
อ้าวแล้วจะเดินทางไปยังไงอะ
ไถสเก็ตหรือวิ่งไปปั่นจักรยานเอาไปก็ได้ค่ะเพราะว่าดูแล้วแบบ คือมันไม่ปลอดภัยอ่ะเอาแต่ตัวไปดีกว่า
เผด็จการ สลิมเผด็จการ
ใช่ค่ะเพื่อแบบแบบว่ากำลังจะขึ้นรถแล้วก็บุ้มปั้มตุ้มตามอะไรแบบนี้เนี่ยมันแบบ เสียดายมากเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้แกไปไกลขนาดนั้นแล้วเหรอ แต่คงเปลี่ยนไปแล้วสินะ คนแก่คนหนึ่งที่ไม่มีพิษไม่มีภัย
ใช่ค่ะ หนูก็เลยมีเพลงไว้แต่งล้อเลียนเขาเพลงหนึ่งค่ะ กระเป๋าฟังไหม
ลองว่ามาเลยลูก
ฉันมีนามว่าสิริที่มีพี่ชายที่ชื่อพาโบ ช่วงนี้ใช้อำนาจใหญ่โตที่ไหนมีพาโบชิบหายทุกที นี่ไงเพลงนี้
สุดยอดมากลูก
เขาพึ่งครึ่งครองอำนาจอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไอจิ
จิทำอะไรอ่ะ แวนสวัสดีจ้าแวน
เอซิลู
อะไรอ่ะ
ฮะซิรุ อะไรอ่ะไม่รู้ใครส่งอะไรอ่ะ ส่งมั่วเนี่ยดูดียัดเยียดอีกแล้วชอบยัดอีกแล้ว
ไอแวนชัวร์ แวนชอบยัด
ชอบชอบอยู่แล้วครับชอบอยู่แล้ว
จริง ชอบยัดเข้าจานพาสต้าด้วย
โอ้
เออมันไส้ว่ะไอพวกคนมีความรัก
ใช่ค่ะเหมือนไส้
นะน้าไม่มีหรอครับนะ
ฮะ
ไม่มีหรอครับไม่มีหรอกน้าไม่มีหรอก
ยังยังไม่ถึงเวลาสวีทกีดกี
ไอ้ตั้นครับไอ้ตั้นครับช่าง
เป็นไงบ้างคะเกนจิช่วงนี้ จิ
ไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยตัวเนี้ย
เอาเงียบอีกเบาอีก
ฮะ
อะไรอ่ะ
แต่เด็กไอสัตว์เนี่ย
ไม่ผมไม่เคยกระทืบเด็กเลย
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่จิ
กินว่างไปวัน
เออ ดีจริงๆดีจริง
ๆที่นี่ก็เริ่มเดือดเดือดขึ้นไปทุกทีทุกที
ที่นู่นก็สามคู่ค่ะป้าปาหนูก็เลยแบบว่าบินแบบว่า รีบตรงเอาบัตรแบบ วี ไอ พี มาเลยเนี่ย
แต่เล่นกับพวกนู้นน่าจะปวดหัวอยู่นะใช่ไหมเพราะเห็นแบบเราเป็น มันเหมือนกับว่ามันมีคำขั้นกลางระหว่างเหลืองกับดำอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว
สมมติวาดวงกลมซ้ายคือเหลืองขวาคือดำข้างบนคือ toxic
แน่นอน ไม่ขนาด
ถ้าเกิดว่ายแวนไปน้ำมัน
ใช่ใช่แบบว่าหนูไปอยู่ไม่กี่วันหนูส่งคนบินไปแล้ว บินไปเลย
แก๊งนั้นเหรอ
อีกแก๊งหนึ่งค่ะอีกแก๊งหนึ่งแก๊งหมีหมีแต่หุ่ง
ไอสัตว์ชื่อก็สมควรปีน
หมีหมีแต่หุ่งหมีแต่หุ่ง
มีแต่พึ่ง
แวนถูกใจ แวนถูกใจ <laughs> ฮะ
แก๊งเรามีแบบขยับขยายเลยไหมแบบความพร้อมตอนที่แบบพี่แกออก
ก็พร้อมอยู่นะคะ ก็ก็
ที่แก๊งโคตรน่าโดนอ่ะ
ใช่โคตรน่าโดน
แก๊งเราตอนนี้ใครนำอ่ะ ถ้าไม่ใช่คุณลุงคนนั้นอ่ะ
ก็มีสองสามคนมั้งมีเอ่อลูเนีย สิงโตสองสองคนนี้ค่ะสองคนนี้
อ๋อ ดีแล้วดีแล้วเจริญเจริญนะลูก
ได้ค่ะได้เลยได้เลย
มีอะไรปรึกษาก็มาหาป้าป๋าได้เลย
ได้
จินตาสลิม
แต่จ้า
ใช่
เฮ้ยพี่แฟกเออไม่ไหว
แล้วที่นู่นน่ะ หนูบอกเลยป้าป๋า
ว่าไงจ้าลูก
สิบกระซิบนะที่นู่นไม่มีการล้ำด้วย
มาไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไม่มีการไม่มีการล้ำด้วย
โอ้โห
ไม่มีบล็อกปุ่มด้วย สูตร
อย่างนี้แม่งแทงทะลุขี้ขวามาเลยดิ
เออสูตรล้วนๆป้าป๋าบอกเลย แบบ spacebar ค้างยาวยาวเป็นกิโลได้เลยอ่ะ
พี่แกไม่ทำกันนะ
หนูไม่รู้อ่ะ
นะ
ใช่มันแบบมันจบไฟไวไปอ่ะหนูว่ามันแบบมันดูแบบไอ้นี่ไปอ่ะ คือแบบไม่บล็อกเลยคือหนูต้องคลิกขวาตลอดเลยแบบหูแบบ ไม่มีปืนนะขนาดถ้าแบบถ้ามีปืนยังพอกันได้นี่คือแบบหูแบบไม่มีกันลำเลยอะไม่มีบล็อกปุ่มอะไรเลยอะลากแบบเป็นกิโลเลย
อย่างนี้ใครทำเป็นมันเลยนะ
ใช่หนูตกตกกระจายเลยตกกระจายเลย
กลายเป็น God of War
ใช่ God of War
เปล่าว่าจะเข้าไปหาตังค์แล้วก็ส่งลูกอยู่
ค่ะหนูไม่รู้ว่าจะเจ็บหนักไหมหนูเตรียมบัตรประกันไว้สองใบเองหนูอยู่แปดวันนะหนูหาบัตรประกันสองใบบัตรประกันเกือบบัตรประกันที่นู่นใบละเกือบสามแสนอยู่
ต้องช้ากับรถสองอยู่แล้ว
ลูก
เลข
แต่ว่า
สี่เก้าห้า
เขาเน้นไก่เกลี่ยนี่
ใช่ค่ะเขาเน้นไก่เกลี่ยแต่แต่แต่แก๊งนู้นเขาก็หมั่นหน้าเราอยู่แล้วอ่ะหมั่นมานานแล้วอ่ะ
อือหือ ป่าเคยเจอนี่อ่ะไอ้ที่เขาไอ้เนี่ย ค่ายแดงอ่ะค่ายแดงอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาตะโกนด่า
ใช่
สุดยอดชิบหายเลย
จริง
อ่าแรงมากเลยนะดูจากทรงอ่ะ
ไปเลสโก้
ก็มันเหมือน
สองห่อซูโม่
ใช่ค่ะหนูไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรหนูชินแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ดูโดนกระแทกจนชินเหรอ
ฮะ ด่าคำด่าไงแต่ถ้าถ้าด่าไม่เจาะจงหนูไม่เป็นไรหนูบอกว่าถ้าด่าหนูด่าดีๆแต่อย่าด่าแซะนะถ้าด่าแซะโดนนะหนูบอกเลย
อืม
แบบถ้าด่าลามถึงแบบองค์กรสถาบันจุดกำเนิดหนูเนี่ย หนูหนูยอมไม่ได้นะถ้าด่าส่วนตัวด่าได้ ถ้าแซะอะไรแบบนี้แซะแบบเกี่ยวกับครอบครัวหนูนี่หนูยอมไม่ได้
งั้นท่าทางหนูจะต้องไม่ยอม
ใช่ใช่
ตลอดแหละถ้าเกิดว่า
แบบ แต่ถ้ามาแซะแบบถึงพ่อหนูเนี่ยหนูก็ไม่ยอมนะหนูบอกเลย
มาถึงป้าป๋าเหรอ
ใช่ถ้ามาแซะแบบเฮ้ยดูดิไอ้ลูกจิลาอย่างเงี้ยอะไรนะ <laughs> อย่างเงี้ย
อ๋อช่างเขาเถอะลูกปล่อยเขาไปเถอะ
อ๋อ
จะไปสนใจเลย สุดท้ายแล้วเราก็แค่ตีเขาแล้วก็เอาของเขาตู้ก็พอไม่ต้องไปมีอารมณ์อะไรกับเขา
ใช่หนูไม่ได้มีอารมณ์ไงแต่ว่า น้องๆไง
ถ้าเกิดว่าเขาจีบหนูล่ะ
ก็หนูไปต้ออยู่สองคนในนั้นน่ะ
ลุมจีบหนูเหรอ
ป้าหนูไปหนูไปไปหว่านเสน่ห์ไว้สองคนที่นู่นในแก๊งเขาแหละ
สุดยอดจริงๆลูกกู
จริง หนูแบบว่าให้เขาพาไปฟาร์มออกค่าอาหารให้ออกค่าพาวรถให้อะไรเขาสอนหนูทุกอย่างเลย แล้วพอหลังจากนั้นสามวันก็เหมือนจะมีเรื่องตีกันแล้วก็ห่างกันไปเลย
นั่นแหละลูกเดี๋ยวลูกก็จะได้รับประสบการณ์เสียว
เสียว
ถูก ประสบการณ์เสียวจากการตีกับแก๊งด
หนูก็ชอบนะอะไรดำๆอ่ะหนูชอบอยู่
ำหืม
ความดำมืดไง ด้านมืดอ่ะด้านมืดด้านมืด
อืมเข้าใจพอเข้าใจพอเข้าใจ
มันเป็นด้านมืดค่ะ เดี๋ยว
ลูกจะกลับมาอีกไหมตอนหลังประเทศลี
ไม่หนูหนูต้องเข้าไปเพื่อรอให้เขาเปิดอ่ะ หนูอยากให้เขาแทงหนูก่อนสักทีนึงอ่ะหนูอยากโดนแทง
หืม ฟังแล้วรู้สึกแปลกๆว่ะ
เอาก็
แปลกมาก
ฮะ เปล่าก็เขาก็เขามีเรื่องแล้วเขามีโปรเทคอยู่เขาต้องเปิดหนูก่อนหนูเปิดเขาไม่ได้
อืม
แต่เมื่อวานสิริก็ได้แบบว่าแบบมีวงในสายข่าวเขาแบบหลังจากเที่ยงคืนเมื่อวานเนี่ยเขามาเขามารวมตัวกันมาหาที่ที่แลนแลนเคอิสเลยอะ แต่ตอนนั้นเราไม่อยู่ไง
เออแต่ว่าเขาป้าป่าเห็นว่าเขาควบคุมความเสียหายแบบน้อยมากเลยไม่มีปัญหากับการเล่นมั้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตีมันให้ยับเลยลูกป้าป่าจะคอยเชียร์ให้อยู่
เนี่ยก็จะเอา
ห่วง
ยี่สิบเออเนี่ย
เฮ้อยี่สิบเออมูลค่า
หือดูบอกเลย
สองล้าน ใช่ไหมไม่ใช่สี่ล้าน
ยี่สิบเออห้า ห้าล้านห้าล้านยี่สิบเออ
อ๋อ อุ้ยแต่หาแบบแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งน่ะห้าล้านอ่ะ
อันนี้ที่ที่นี่กันไว้นะคะที่แบบว่าที่คุยคร่าวๆไว้แต่หนูก็ไม่รู้ว่าของที่นู่นหนูเพิ่งเข้าไง หนูก็แค่ทำให้เต็มที่เฉย
ลูกทำได้อยู่แล้ว แต่ลูกต้องตั้งสติดีๆอย่าไปทำมันนะไม่งั้นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวก๊อกหลุด
ๆได้ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ใช่หนูไปอยู่อันนี้มาแล้วไงหนูลองไปเล่นทรงเลื้อนมาแล้วไง
อ๋อเหลือโลเพ
ใช่เลื้อนโลเพมาแล้วหนูด่าอีหูเด็กเด็กแบบหูหนูโดนด่าอีลูกกะหรี่อย่างเงี้ยดูดิ
อุ้ยใจเย็นลูก
หนูก็แบบอ๋อหนูชินละหนูแบบไปซ้อมไปซ้อมรับคำด่ามาละ
ป้าป๋าเป็นกำลังใจให้นะ
ได้ค่ะป้าป๋า
แล้วมีอะไรติดต่อป้าป๋ามาแล้วกันนะ
ได้เลยเดี๋ยวหนูส่งข่าวสารมาให้
โอเคจ้า
เอ้ยเอ้ยเขาส่งโอ้โอ้อย่านะอย่านะใครอ่ะ
ไอ้เชี่ยนายก
อุ้ยขอโทษขอโทษค่ะขอโทษป้าป๋าอันนี้อะไรอ่ะกล่องจูนคืออะไรอ่ะขายต่อได้ปะ
สองหมื่นเนี่ย
กล่องละสองหมื่นเหรอ
ถูก
นี่ของดี
อะไรวะน่า
ไอ้เหี้ยนี่จี้ปมไอ้เหี้ยนี่จี้ปม
ตรงไหมตรงเนี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เล่นปมนะไอ้สัตว์นะมึงมึงเล่นปมพวกกูใช่ไหมฮะมึงจะว่าไงมึงไม่เอารถเมล์มาด้วยเหรอไอ้เหี้ย
ไม่พี่ต้องขับรถเมล์
เหี้ยจริง
พี่แฝกใจร้ายแบบนี้พี่แฝกดูดิ
อะไร
อันนี้ชอบไฟเหรอชอบเล่นกับไฟ
แล้วก่อนนะลูกเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ไว้เจอกันป้าป๋า
สู้ๆนะจ๊ะมาริม
หนูไม่เคยเจอ
พี่สลี
กล่องไว้เจอกันเนี่ยริมริมน้อยของพี่
กันค่ะพี่สาว
อยากรู้บอทบอทบอทในห้องพูดคุยมันเป็นอะไร
อะไรกระทืบน้อง
ไม่รู้
ไอ้ที่มันเปิดปิดเปิดปิดอยู่งั้นอะ
กล่องกล่องจูนขายเท่าไหร่อ่ะกล่องจูนอ่ะเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งล้าน
สองสองหมื่นสามสองหมื่นสี่สองหมื่นห้า
หนึ่งล้านหนู
เหรอ
ไอ้บ้านเนินพี่ไปถาม feedback แก๊งอื่นกันเขาเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเหมือนกัน
เขาถามอะไรหลายแก๊งไงมันถามแก๊งเดียวเดี๋ยวกูโดนดราม่าอีกโดนลำอีกช่วงนี้โดนเยอะๆอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไม่แบบเมื่อวานรถรถได้มีกี่คันเหรอพี่
สาม
สามคันชื่ออะไรบ้างอ่ะมี บี เอ็มคันหนึ่งแล้ว
มึงไปดูในร้านเลยมีคันที่มันไม่ใช่รถประมูล
อันนี้เขาแจกฟรีเหรอในกระเป๋าเนี่ย
อะไรมีรถลงใหม่เหรอ
ใช่ใช่กล่องตูนสามกล่อง
ไม่
ใช่มีรถ
รถ
อ๋อ
ได้ทุกคน
แล้วแล้วเวลาเราจูนนะถ้าเราเรามันมีจูนพลาดไหมมีแตกไหมเวลาจูนไม่ได้
ไม่
ไม่มีไม่มีมีอยู่ที่เราแต่จูนพลาดไหมแค่นั้นเอง
อ๋อ
แล้วโดนไหมล่ะ
ไมันแล้วถ้าโดนขึ้นมาน้อง
ทันอยู่แล้วผมมีวอ
เอาไปเหลืองไปก่อน
อะไรอ่ะไปเหลืองอะไรวะ
ครับพี่
อันนี้ใครอ่ะ
ผมกินผัดซีอิ๊วครับพี่เลิฟ
สวัสดีค่ะสวัสดี
กินง่ายผัดซีอิ๊ว
สวัสดีครับ
เฟี้ยว
ขาย สี่แปด เทรด
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.